สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง เห็ดดำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เห็ดในจอมปลวกแล้วพ่อน้องอึ่งไปขุดกับน้องอึ่ง นี่
ใหญ่มาก
มา จะพาซอก นี่
กินแม่ผึ่ง
เพิ่นอยากกินน้ำผึ้งพ่อแม่พี่น้องมาห่มอยากกินน้ำผึ้ง อันนี้ก็สิกินบำรุงร่างกายเนาะพ่อแม่พี่น้องกินเห็ด ดำว่าสิเบื่อตายบ่หรือว่าสิแข็งแรงพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิกินเห็ด ดำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่ น้ำผึ้งก็น้อยเดียวดอกน้องอึ่งเอามาวานนี่
มันมีแต่ขี้มัน
อึ่งเอามา ไปตีหางผึ้งกับน้องหนูนาแม่นตอดตาน้องหนูนาบ่หรือแนวใด
นี่ก็
เนาะเฮาก็สิกินบำรุงร่างกายพ่อแม่พี่น้อง เขาดองเนาะเฮาสิมากินแบบสดๆเลยพ่อแม่พี่น้อง สิกินแบบสดๆเลย พ่อแม่พี่น้องสิเบื่อตายหรือว่าแนวใด ลองกินลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แบบสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเขาดองเขาจั่งกินเฮาบ่ได้ดองเด้อพ่อแม่พี่น้อง แบบกินกับเกสรดอกไม้เลย พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นกันว่า สิเป็นจั่งใด
กินน้ำผึ้งเด้ เราอยากกินน้ำผึ้ง
กินแบบสดๆเรียวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เราอยากกินน้ำผึ้ง
บ่มีการตัดต่อ พ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็หีมันบักเอิญวะ
เอาก็ขี้ผึ้งแน่
น้ำก็บ่อยากมีปานใดพ่อแม่
อยากกินดิ
ว่าแล้ว กินน้ำผึ้งใช่
สม
อยากกินเนี่ย
กินตอนเช้าเป็นยาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้คนขอกัน <laughs> อย่าสม
ต้นหยังวะ
ฮะ จัก ต้นยังก็หมากมัน
มันก็ขมเนี่ยเนาะ กูไปแห่นกาบมันมา ต้นหมากบี้คนพ่อแม่พี่น้อง ไอ้หยังมันก็เป็นยากัน เห็ดดำพ่อแม่พี่น้อง กินกับลูกผึ้งอีก มือกล้องออกไป แล้วไป มันเข้าไป เนื้อเห็ดมันสิคล้ายๆแบบเห็ดเผาะหนังพ่อแม่พี่น้อง โคตรแซ่บเลยกินเป็นยาพ่อแม่พี่น้อง
เอามากินหมู
กินบำรุง
จมเนี่ย เป็นไงน้องนาง
กินกับขี้ง่วน เพิ่นเอามาป้อนลูกเพิ่น มันสิสมเนาะเป็นยาบำรุงพ่อแม่พี่น้อง
น้องแม่เลยน้อง
มันสิสมหวานๆเนี่ยเอากินกับเห็ดดำ เกสรดอกไม้ เป็นยาอยู่แล้ว ขี้ง่วนจ้ะ เพราะว่าปัญหาเอาแต่เกสรดอกไม้ดีๆมาป้อนลูกเพิ่น เอาก็มากินกับ เห็ดดำประมาณว่า โคตรแซ่บเลย
อ่ะฮะ
กิน3ดอกพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิได้พังดินบ่ <laughs> หรือว่าสิอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิเอาไว้ เอาติดตามกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง การเราก็สิเอาไว้กินแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิเก็บไว้แบบ
บ้านกู
ไผกล้ากินเสี่ยงๆแบบนี้ กินได้ให้พอน้องอึ่งเบิ่งกันเด้อ เห็ดดำ กินกันแบบสดๆเลย พ่อแม่พี่น้อง บ่เชื่อ กินให้เบิ่งอีกดอกหนึ่ง
มากันนะ
กินให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ เห็ดดำเห็ดนั่นหรือว่าเห็ดน้ำเต้าที่โด่งดังในโซเชียลพ่อแม่พี่น้อง พอน้องอึ่งก็กินให้เบิ่งแบบสดๆเรียวๆเลยแหละนี่นี่ ทาน้ำผึ้งเหลือมๆนี่โอ้ยเนาะ ผักกาขึ้นพ่อแม่พี่น้องลองอึ่งกินลองมือ มาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง แบบจะคล้ายๆคือว่า มันมีรสชาติ หนึบๆนุ่มๆนะครับ กาบมัน ได้ หวานๆรสน้ำผึ้ง น้ำแล้วก็ กาบมันก็สิกรอบหยำกรอบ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 นะ
น้ำมัน
เล่นน้ำหวานเพิ่ง
กินกับใบ พ่อ มากิน เอามามาไง
กินกับขิงง่วนน้ำมันบ่มีดอก ขิงง่วนมันอึ้งไปเอาโอ้ย
ของมันบ่มีน้ำเด้
รักษาภายในผีหนอง เมื่อเฮาเป็นหอนในเฮากินไหลออกมามันก็ ผีหนองก็เป็นผีเป็นหนองเฮาก็ ผลใส่น้ำซุปทาเพิ่นว่า เฮาบ่ทาเลย กินเอือบลงไปเลยพ่อแม่พี่น้อง กินไปละ4ดอก
ไม่ยังเลย
6 8 10 11 11ดอก
น้ำไหม้
ยังเหลือ
น้ำไหม้เลย
7ดอกพ่อแม่พี่น้องเฮากินไป4ดอกมี11ดอก บ่มีไผกล้ากินพ่อแม่พี่น้องของอื่นกินลองเบิ่ง เนาะเกิดมาชาติเดียวจวด บ่แม่นจวดเหล้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง จวดเห็ดบำรุงร่างกาย ตัวเห็ดดำ พอน้องอึ่งกินมาแล้ว2ครั้ง ครั้งที่1บ่เป็นหยังครั้งที่2อยู่พังดินบ่จักโอ้บ่เป็นหยังดอก
กินไหนบ่ดอก จะไป เรื่อง
ตัวนี้ก็เป็นคือน้ำเต้า ดูดน้องอึ่งเข้ามาได้บ่จักนี่ เดี๋ยวน้องหนุ่ยน้องนางเข้ามาได้บ่จักสบายดีแน่รีป้าๆลุงๆเนี่ย
สวัสดีน้องน้อย
อย่า บางคนก็ยังสิบ่ฮู้เนาะว่าเฮ็ดหยัง
สวัสดีน้องนาง
นี่คือน้ำเต้าเด้อพ่อแม่พี่น้องพอน้องอึ่งขุดกับน้องอึ่ง
สวัสดีน้องนางปุ้ยสวัสดี
เอาไว้ในห้องน้องอึ่งน้องอึ่งมักไผมักรุ่นเลขรุ่นหยังเอามาไว้ติดโตใส่ถุงส่งถุงเสื้อเพิ่นว่า ถืออันใหญ่ได้ หวยใหญ่ถืออันน้อยได้หวยน้อย เฮ็ดไปเฮ็ดมาน้องอึ่งเบิดโตเลยซื้อหวย
สวัสดีศิลาเลยนะบ้านนี้สวัสด
จ้าเลยบ่
ี
หาไปนี่
ลาเลยเนาะ
อืม